ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณแม่ดวงคุณแม่ดวงใจพรดุสิตประธานสภาพุทธบริษัทได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับขอกราบเรียนเชิญครับ
จัดงานประเพณีทอดเทียนพรรษาเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมที่เคารพ ด้วยทางวัดศรีอุดมวงศ์ได้จัดให้มีงานประเพณีทอดเทียนพรรษา อนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมโดยมีพระครูดมวรานุวัฒน์เจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์พร้อมด้วยคณะกรรมการฝ่ายสงฆ์ฝ่ายฆราวาสวัดศรีอุดมวงศ์บ้านน้อยนาบงสไลได้เห็นความสำคัญของการส่งเสริมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีได้เริ่มจัดงานประเพณีทอดเทียนพรรษาและขับร้องสารพันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นับเป็นครั้งที่ สิบสี่ ซึ่งในปีนี้ได้กำหนดเอาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันจัดงาน วัตถุประสงค์ของการจัดงานมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณี การทอดเทียนพรรษา และการเข้าวัดปฏิบัติธรรม สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมความสามัคคีในกลุ่มของพุทธศาสนิกชน สาม เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งเป็นมรดกของชนชาวไทยสืบไปอย่างต่อเนื่อง สี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมความเจริญมั่นคงของพระพุทธศาสนาให้ควบคู่ไปกับสถาบันชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ ในกิจกรรมดังกล่าวได้มีพุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลตำบลวังสะพุงและต่างอำเภอต่างจังหวัด มาร่วมพิธีทอดเทียนพรรษาและร่วม ขับร้องสารพันยะเพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยไว้สืบไป ผู้ให้ความอุปถัมภ์ในการจัดงานครั้งนี้ หนึ่ง เทศบาลเมืองวังสะพุง โดยท่านเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุล นายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุงร่วมสนับสนุนส่งเสริมและอนุรักษ์จำนวน สองหมื่น บาท ตลอดจนญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญทอดเทียนพรรษาและร่วมขับร้องสารพันครั้งนี้ ต้องขอประทานอภัยที่ไม่ได้กล่าวนามทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณผู้มีจิตเมตตาช่วยเหลือ ผู้ที่ให้การจัดสถานที่การขับร้องสารพันคณะกรรมการการตัดสินขับร้องสารพันคณะกรรมการวัดทุกท่านแม่ครัวชาวบ้านน้อยนาบุงม่วงบุงสไลและทุกท่านที่มาร่วมในครั้งนี้ณโอกาสนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วขอเชิญท่านประธานท่าน ขอเชิญท่านประธานท่านเสด็จสุนทิมูลรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวังสะพุงค่ะกล่าวเปิดงานได้ณบัดนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ดังแล้วครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง กระผมนายเสด็จสนธิมูลรองนายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุง ซึ่งวันนี้ได้มาปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุง นายเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลซึ่ง ท่านติดภารกิจเดินทางไปต่างประเทศครับ กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีงานส่งเสริมประเพณี วัฒนธรรมทอดเทียนพรรษา ขับร้องสรภัญญะและพูดผยา ครั้งที่สิบสี่ กระผมกราบนมัสการ ขอบพระคุณพระคุณเจ้า พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์ที่ได้จัดงานส่งเสริมอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมทอดเทียนพรรษา ขับร้องสรภัญญะและพูดผยา เพื่อเป็นการสืบทอด อายุพระพุทธศาสนาเพื่อนำหลักธรรมคำสอน ของพระสัมมาพระพุทธเจ้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต และขอเชิญญาติธรรมทุกท่านเข้าร่วมทนุบำรุง พระพุทธศาสนาและ รู้รักสามัคคีร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และมีจิตเป็นกุศลร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อให้งานนี้ลุล่วงไปด้วยดีจึงกราบนมัสการพระคุณพระเถระ พระภิกษุสงฆ์และท่านพระครูอุดมวรานุวัตร เจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์ ประธานจัดงานในการเอื้อเฟื้อสถานที่และขอขอบคุณ ชาวพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ร่วมกันให้ความอุปถัมภ์ลงทานต่างๆและปัจจัยในการสนับสนุนในกิจกรรมในครั้งนี้ ร่วมกับพี่น้องประชาชนและเยาวชนที่ได้ร่วมกันให้สนับสนุนเชิดชูและบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ผมขออวยพรให้ทุกๆท่าน ได้รับแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทุกทั่วหน้า บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสิริมงคลแล้วกระผมขอเปิดงานส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรมทอดเทียนพรรษาขับร้องสรภัญญะและพูดพยาในณบัดนี้ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับนายเสด็จสนธิมูลนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุงนะครับที่ได้กล่าวเปิด งานในครั้งนี้นะครับครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกนะครับต่อไป อ๋อมีการมอบนะครับมีการมอบ